Kik Duu สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน
เอาละครับกลับสู่รายการของเรานะครับ Kik Duu สงครามเพลงเงินล้านนะครับจะเป็นนักร้องคนสุดท้ายของฤดูกาลนี้
ครับ ใกล้สองล้านเข้าไปทุกทีแล้วครับ
นะฮะน้องก๊อฟนะครับจากจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะก่อนอื่นจะร้องเพลงอะไรเรายังไม่ทราบไปคุยกับพี่ทวัฒน์เลิกลายนะฮะเป็นนายกเทศมนตรีตำบลขานุวรลักษบุรีนะครับบอกโครงการจะไปช่วย
กำแพงเพชรนาน
ตำรวจครับ
ไอ้ทำอะไรนะฮะ
เด็กด้อยโอกาส
เด็กด้อยโอกาส
เด็กด้อยโอกาสทางการศึกษาครับในรูปแบบของโรงเรียนประจำหรือโรงเรียนกินนอนครับ
ทางการศึกษานะฮะ นะฮะ
อันนี้ทำไปแล้วด้วย
อันนี้ ไป
ทำไปแล้วครับ
ไปต่อยอดอีกทีหนึ่ง
ต่อยอดอีกทีครับ
นะฮะก็ขอให้โชคดีได้สองล้านนี้ไปแล้วกันมีอะไรจะพูดกับน้องก๊อฟไหมครับ
ครับ ก็ขอให้น้องก๊อฟ ทำเต็มที่สุดความสามารถเพื่อพวกเราชาวจังหวัดกำแพงเพชรและ
นั่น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  โอเคขอให้โชคดีวันนี้น้องก๊อฟ เตรียมเพลงอะไรมา
เพลงอะไร
สาวเพชรบุรีของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
เน่สาวเพชรบุรี
เพลงพิมพ์นิยมการแข่งขันเลยครับ
มีหลายคนเอามาร้องในนี้เลยนะฮะแล้วก็เป็นเพลงที่แบบฟังแล้วกินใจ
ฮะ ครับ
แอดอ้อมน้อยของเราเป็นอย่างยิ่งเพราะเป็นหนุ่มเพชรบุรี
อาจจะมีการร้องไห้น้ำตาหลงน้ำตาไหลกันได้นะฮะ
อ่าฟังดีๆฮะพี่ฮะ
ครับ
สาวเพชรบุรีจากน้องกอล์ฟกำแพงเพชรครับเชิญ
สวัสดีค่ะ หนุ่มทุ่งกระโจมทองฝากแรงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจ วัน ฝากรำพัน ถึงเพชรบุรี พบกันปีกลายก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่นี้ แล้วยายไม่ มา หา เลยนี่เกือบจะปี ที่รอเช้า เย็น สาวเมืองน้ำตา ฝากเพลงเศร้าลอยผ่าน ใจากใจน้อง ขอถามสักคำยังคุณคง ทุ่งกระโจมทอง ไง มีสองใจ
อ่าโอเค จ้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ สาวเพชรบุรี
เอาละ เรียบร้อยแล้วนะฮะสาวเพชรบุรีร้องไปแล้วซึ้งใช้ได้เลยทีเดียวเป็นไงคะน้องแพน
อืม เอาน้องแพนก่อน
ฟังแล้วทำไมจะร้องไห้ โอ้หนูไม่ได้
ยังค่ะ
หนูไม่ได้อยู่เพชรบุรีหนูอยู่รามอินทราค่ะ
แหมกินใจค่ะ
กินใจนะ
ค่ะก็จริงๆนี่เป็นแทบจะครั้งแรกที่มีโอกาสได้ฟังด้วยนะคะก็ก็ดีใจที่มีโอกาสได้ฟังเต็มๆในวันนี้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเอ่อน้ำเสียงท่าทางอะไรเงี้ยนะคะก็
อ่า ครับ อารมณ์ได้ไหมอารมณ์
ส่งอารมณ์เต็มที่เลยโอ้โหปะทะคนดูเต็มที่ส่งอารมณ์กันสุดฤทธิ์เลย
โอ้โหนะ คนลุกไหมคนลุกไหมนะ
นั่งแบบว่า
อื
<laughs> ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะก็ทำได้ดีมากค่ะ
ม อ่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเพียนครับหนุ่มเพชรบุรีว่าอย่างไร
ครับ ก็ผมยังยืนยันคำเดิมว่านี่คือสุดยอดฝีมือที่มาเจอกันวันนี้นะครับ
ฮะ อ่า
ก็ยังบอกได้เลยว่าโยนหัวโยนก้อย
บราซิลสเปนอยู่
อ่า
ก็ได้เลย
ต้องอย่างนั้นเลยนะ
ครับผมว่ากรรมการเนี่ยให้คะแนนต่างกันไม่เกินสามคะแนน
นี่นี่
หรือว่าเท่ากันเลยกรรมการผมผมเข้าไปนั่งในหัวใจของกรรมการ
โอ้โห
ฮะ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 
นะครับ
อะไรอ่ะ
ว่า
ขนาดนั้นเลย
ไม่ต่างกัน นะครับออกได้สามทางก็ยัง
ฮะ
ใครกรรมการคนไหนครับพี่ที่ไปนั่งไปในหัวใจเขาอะ
ยืนยัน ทั้งสองคนเลยครับ
โอ้โหสองคนนี้เลยโอ้
ครับยังยืนยันว่าโหวต
โห
ใครอนุญาต
สำคัญที่สุด โหวตสำคัญที่สุดครับ
ฮะ
อ่า
ครับโหวตสำคัญที่สุดวันนี้ถือว่า
ใกล้ปิดโหวตแล้วด้วย
สุดยอดฝีมือจริงๆ
อ่า
เอาละครับ
ทำได้ดีครับ
ทำได้ดีนะกรรมการดูสูสีอะ
ขอบคุณครับ พี่ตั๊กครับเชิญ
ค่ะ
ตักครับ
แหมเต็มปากเต็มคำเข้ามานั่งนะแหม นั่งอย่างเดียวนะห้ามทำอะไรนะ ฟังในวันนี้นะคะความรู้สึกของหนูเลยนะพี่กิ๊กนะ
ครับ จ้ะ
ทั้งลุ้นทั้งตื่นเต้นเหมือนถูกส่งตัวเข้าหอวันแรกยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ มา
หุยนาน
วันนี้สมศักดิ์ศรีค่ะพี่
นาน
จ้า
นางเสือปะทะนะฮะ
มาก เหตุการณ์นานแล้วนะ
นางเสือปะทะนางสิงห์
ใช่มันแบบว่าวันนี้นะคะบอกได้เลยว่าสมศักดิ์ศรีมากๆเลยค่ะ
ครับ อ่ะ
ไม่ใช่สามคะแนนนะพี่เผลอๆมีน้อยกว่านั้น
อ่า
นั่น
สูสีขนาดนั้น
โอเคพี่ไก่
น้องก๊อฟ บอกไม่ใกล้โฮแม่
แปลว่า
บอกไม่ใกล้โฮแม่
อะไรฮะอะไร
ไม่มีอะไรให้ติ
ไม่มีอะไรให้ด่าหรือว่าไม่มีอะไรให้ติเลย
อ่าโอ้ย
ทุกอย่าง สมบูรณ์โภชนามาก
แบบ
สมบูรณ์เฉย
สมบูรณ์
แบบ
perfect มากสุดยอดมากเสียงอารมณ์ทุกอย่างนะฮะวันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าอันนั้นเป็นสุดยอดฝีมืออันนี้ก็เป็นสุดยอดไฝมือนะจ๊ะ
แบบ ฝีกับไฟ
สุดยอดครับ
โอเคครับอ่ะพี่ปูเชิญ
ก็วันนี้สมาธิดีนะครับ
อ่า
ดีมากแล้วก็เรื่องของน้ำหนักเสียง วันนี้กล้าปล่อยมากกว่าทุกครั้งนะครับครับ
อ๋อเหรอ อ่า วันนี้ใส่ไปเลยสุดๆละ
กรรมการบอกตรงๆว่า ไม่ไม่ผิดหวังเลยที่แบบมานั่งรออยู่จนดึก
เออมารอนะ
นะฮะวันนี้ร้องทั้งดีทั้งคู่ครับ แล้วก็อย่างที่
ฮะ พี่แอด
พี่แอดบอกนะครับ กรรมการเนี่ยในใจผมว่ามีมีคำตอบอยู่แล้ว แต่ว่าอย่าลืมนะครับโหวตครับจะเป็นตัวตัดสินสำหรับวันนี้กรรมการให้สุดยอดทั้งคู่ครับ
อ่ะโอเคครับ อย่างที่บอกคุณหนู
ช่วงหน้าจะปิดโหวตแล้วนะฮะ
ช่วงหน้าเราจะมีโชว์พิเศษนะฮะแล้วก็จะหลังจากโชว์นั้นเราก็จะปิดโหวตนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ถ้าเกิดเชียร์กำแพงเพชรพิมพ์
หนึ่ง
หนึ่งนะฮะ ส่งมา สี่ เจ็ด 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 หก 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 นะครับ ช่วงหน้าหลังโชว์เราจะปิดโหวตช่วงนี้พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ